สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณครูอ้อค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราเอ่อเปิดห้องเรียนปรุงจิตบริการ เดี๋ยววันนี้คุยกันให้ความรู้เรื่องของลูกค้าภายในกับลูกค้าภายนอกค่ะ นะคะ ลูกค้าภายในคืออะไรคะ
ก็คนกันเองเนี่ยแหละค่ะ เพื่อนร่วมงานใช่ไหม
ใช่นะคะ แล้วก็ลูกค้าภายนอกคือลูกค้าคนที่
อือฮึ เราจะลืมนะลูกค้าภายในอ่ะ ลืมคนกันเอง
ใช่ เราจะลืมคนกันเอง
เออ ใช่ค่ะ
ที่บ้านบ้านเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นลูกค้าภายในนะ คนในครอบครัว
เราก็ลืม <laughs> ใช่
อย่างเงี้ย ที่เราอ่ะ
พูดพูดดีกับคนนอกเชียว
ดี ดี
อือฮึ
ดีกับแต่คนนอกเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเอาเอาเอาแบบในบ้านนะ เอาหลักลูกค้าภายในมาใช้เนี่ย ก็คือว่าคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา
ใช่ค่ะ
ภายในเนี่ย เราก็ต้องพูดพูดดีๆนะคะ สมมุติว่า เอาหยิบอันนี้ให้หน่อย เดี๋ยวก่อน อันนี้ไม่เอา
ใช่ใช่
รู้นะคะ
ยกมือเลยอะประจำอะคุณไม่ดีกับคุณพ่อบ้านนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง
<laughs> ลืม
อันนี้ต้องต้องตั้งใจใหม่ว่าเอาละวันนี้เดี๋ยวเราพูดเรื่องเรื่องเอ่อลูกค้าภายในลูกค้าภายนอกเนี่ย
เราเอาหลัก เราเอาหลักลูกค้าภายในเอามาใช้ในครอบครัวเราได้
แล้วเอาหลักอย่าง
อือฮึ
ทุกคนคนคือลูกค้าของเราค่ะ
ใช่ทุกคนคือลูกค้า
ถ้าทุกคน
อืม <chuckles>
จะปฏิบัติกับพวกเขาได้ดีขึ้น เราอย่าไปเห็นความสำคัญของแค่ลูกค้าภายนอกดีที่สุดเพราะนำเงินและนำโอกาสมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยนำรายได้มา
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเรียกว่าเห็นแก่เงินนะแล้วต่อไปเนี่ยให้ให้ปฏิบัติตัวเอาใหม่นะคะ ให้
อุ้ยเหมือนโดนว่าไงไม่รู้ <laughs> เห็นกัน
สรุปก็คืออันนี้อันนี้เป็นคลิปพิเศษ
คือจะพูดดีกับลูกค้าภายนอกกับคนนอกบ้านจริงๆแต่คนในบ้านเราก็จะเต็มอ่ะ
อ่า ทีนี้เอานะก็ตรวจตรวจดูเลยว่าตอนนี้เราเนี่ย
ใช่ค่ะ
ปฏิบัติดีกับลูกค้าภายนอกมากกว่าลูกค้าภายในใช่ไหมเอาแค่นี้ก่อนนะ
เออ เราก็ต้อง
คลิปนี้แค่นี้ก่อน
ใช่ เอาแค่นี้ก่อน
ถ้าถ้าเรา
<laughs> เราก็ต้องมาดูตัวเราก่อนใช่ไหมคะอือฮึ
ตัวเราตัวเราเลยว่าไอ้พอมีคำว่าลูกค้าภายในลูกค้าภายนอกเนี่ยถามว่าเราปฏิบัติดีกับลูกค้าภายนอกใช่ไหมอ่ะใช่อ่ะโอเคเข้าใจทำให้ดีขึ้น
แน่นอน
ได้ไหมทำให้ดีขึ้นได้ไหมอ่ะทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้จำเป็น
อือฮึ
แล้วลูกค้าภายในเราปฏิบัติตัวอย่างไรกับเขาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนในครอบครัวของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม หรือหัวหน้าหรือลูกน้อง
เป็นภายในของเราเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น
<chuckles>
เราต้องตรวจเพราะเราตรวจดูแล้วเราพบว่าเออจริงเนาะเราไม่ค่อยดีกับคนใน
คือคนยิ่งยิ่งใกล้อะค่ะยิ่งใกล้ชิดอะเราก็ลืมเผลอลืม
บางทีเราจะคิดว่า บางทีเราจะคิดว่ากันเองเหมือนอย่างสามีภรรยาอย่างเงี้ย
อ่า
พูดพูดกันไม่ดีอ่ะเราคิดว่าเขาเป็นลูกค้าภายนอกสิเราก็จะพูดเขาดีเลยนะ ใช่ไหม
<chuckles> ใช่
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ตรวจทีนี้เวลาที่เราพูดกับกับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในและภายนอกเนี่ยเพราะว่ายิ่งภายในอ่ะควรจะต้องพูดให้มันดีเป็นพิเศษด้วยซ้ำไปเพราะเขาคือคน
ดีดีมากๆอ่ะดี <chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นจงอย่าสอบตกนะ <laughs> นะคะ
คือคนใกล้ชิดเราอ่ะอืม
เอาล่ะ
<chuckles> เราก็ต้องพูดให้ดีพูดเพราะ
ลูกค้าภายนอกคือคนที่นำเงินมาให้เรานำรายได้มาให้เราอย่างเงี้ย
<chuckles>
จริงๆแล้วลูกค้าภายในสมมติว่าเป็นเป็นเป็นหัวหน้าครอบครัวของเราเป็นเป็นคนภายในของเราเนี่ยเขาก็เลี้ยงดูเราเนาะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เราปฏิบัติดี
แต่ด้วยความสนิทอยู่กันนาน
อืม
ก็จะนึกอะไรจะพูดนึกอยากจะพูดเลยก็พูด มันจะเป็นซะอย่างนั้นขาดสติ
อ่ะทีนี้ ต้อง ตรวจตรวจแล้วล่ะค่ะนะคะตรวจว่าเราเราควรจะต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นปรับทัศนคติใหม่นะคะแล้วก็ปรับมุมมองใหม่ แล้วก็แนะนำให้ให้เข้าไปเรียนคิดดีมี อี คิว ซึ่งอันนี้จะเป็นหลักสูตรที่ที่จะช่วยปรับทั้งความคิดแล้วก็อารมณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าความคิดดีมันจะพูดดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราคิดไม่ดีจะให้เราพูดดีมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้มันเฟกเลยแหละอืม
ค่ะ ใช่
<chuckles>
มันต้องเริ่มจากความคิดก่อนนะคะจะคุยกับลูกค้าก็ดูคิดก่อนคิดกับลูกค้ายังไง
ต้องรู้สึกดีกับเขา
แสดงว่าถ้า ใช่ถ้าเราพูดกับลูกค้าไม่ดีก็แปลว่าเราคิดไม่ดีอะค่ะ
ก็เรารู้สึกไม่ดีกับเขา
เนาะประมาณนี้นะคะเอาละค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ ครูอ้อกับครูเอ็มก็ลาไปก่อนนะคะแล้วก็พบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะในบทเรียนต่อๆไปจากห้องเรียนปรุงจิตบริการค่ะสวัสดีค่ะ